โลกของเรายังมีสิ่งลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้อีกมากมาย แต่ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรขึ้นก็ตาม มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เราน่าจะลองไปสัมผัสสักครั้ง ถ้าคุณรักการผจญภัย ท้าทายและความตื่นเต้น และนี่คือสถานที่น่าเหลือเชื่อที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ แสงเฮดดาเลน นี่คือเรื่องราวของปรากฏการณ์แสงไฟประหลาดที่แม้แต่วิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร และเหตุใดจึงปรากฏให้เห็นเฉพาะสถานที่แห่งนี้เท่านั้น หรือที่แห่งนี้จะมีอะไรบางอย่างที่สามารถสื่อสารกับสิ่งที่มาจากนอกโลกก็เป็นได้ ในเขตชุมชนของประเทศนอร์เวย์ แถบภูเขาเฮสดาเลน ได้มีแสงประหลาดเกิดขึ้นเหนือฟากฟ้า เป็นแสงสีขาวเหลืองและแดง เกิดขึ้นในช่วงยามค่ำคืน ซึ่งมีผู้รู้จักกันในชื่อแสงเฮสดาเลนซึ่งมันจะมาในเฉพาะช่วงที่มีแต่ความมืด และมีระยะเวลาอยู่ได้ตั้งแต่ภายในไม่กี่วินาที จนถึงเป็นชั่วโมง นอกจากนี้บางครั้งแสงจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ และจะเริ่มช้าลง ราวกับว่ามันกำลังจะตกลงกลางอากาศ มีผู้คนรู้จักแสงดังกล่าวมาตั้งแต่ช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และมีข้อสันนิษฐานว่ามันอาจเกิดขึ้นจากฝุ่นที่มีประจุ แต่ในตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดเลย Double T ระหว่างเมืองกรานาและคาโซโซในพีมงเต้ ประเทศอิตาลี มีทิวทัศน์ที่แปลกตาอยู่แถวข้างถนนแห่งหนึ่ง เนื่องจากมีต้นมัลเบอรี่ขนาดใหญ่ที่มีต้นเชอรี่เติบโตอยู่กลางต้น ซึ่งคาดการณ์ว่าเกิดจากการที่นกกินผลเชอรี่ได้ ทิ้งเมล็ดไว้ โดยปกติแล้วมันจะเติบโตได้สักพักหนึ่ง ก่อนจะโดนต้นเมอรี่เป็นต้นหลักกำจัดมันไป แต่กลายเป็นว่าต้นไม้ทั้งสองต้นกลับเจริญเติบโตรวมกันได้เป็นอย่างดีแถมยังแตกกิ่งก้านสาขารวมกันไปไกลมากกว่า ห้า เมตร นี่จึงเป็นที่มาของ Double T of Casoso ซึ่งมีชีวิตอยู่มาได้หลายปีแล้ว กาวาอีเจน ภูเขาไฟกาวาอีเจนมีความสูง สองพันหกร้อย เมตร ตั้งอยู่ในเขตเกาะชวาตะวันออก ประเทศอินโดนีเซีย บนพื้นที่มียอดเขาที่มีหลุมเป็นแอ่งขนาดใหญ่กว้าง สองร้อย เมตร เรียกว่าทะเลสาบกรดกำมะถัน Lake of Sulfuric Acid ภูเขากาวาอีเจน เป็นภูเขาที่ยังไม่สงบเงียบ แต่ยังคงคุกรุ่นอยู่ ปล่อยก๊าซอยู่ในปล่องภูเขาไฟอยู่เงียบๆ หรือรอปะทุครั้งใหญ่ที่มิอาจทราบได้เลยว่าเมื่อไหร่ และได้มีการสร้างเหมืองแร่ซัลเฟอร์อยู่ข้างภูเขาไฟ แต่ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะระเบิด เพราะว่ามันมีภูเขาที่มอดไหม้ไปแล้ว ทว่าในตอนกลางคืนจะมีคนเห็นลาวาสีฟ้าไหลออกมาอย่างกับทางบริเวณดังกล่าว นั่นเป็นเพราะการขุดเหมืองซัลเฟอร์นี้จะต้องทำให้มีความร้อนเกิดขึ้นภายใน จากนั้นไอของแร่จะระเหยขึ้นกว่า ห้า เมตร ก่อนที่จะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปกึ่งเหลว เป็นธารลาวาสีฟ้าอย่างที่เห็น แล้วจึงแข็งตัวลง ทำให้ชาวเมืองสามารถขุดแร่ได้ แต่ก๊าซที่พวยพุ่งขึ้นมานี้กลับมีอันตรายมากอย่างมาก จึงต้องมีการบังคับให้สวมหน้ากากกรองทุกครั้ง อย่างไรก็ตาม ชาวเมืองส่วนใหญ่ไม่มีเงินซื้อจึงใช้ผ้าชุบน้ำมาปิดปากและจมูกแทน Underwater Park ทุกๆปีในช่วงฤดูใบไม้ผลิสวนสาธารณะเชิงเขาในแถบภูเขา Austrian Hochwald Mountains กลายเป็นทะเลสาบกว้างใหญ่ที่ยังคงสิ่งที่เป็นสวนสาธารณะไม่ว่าจะทางเดินในสวนม้านั่งในสวนซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่มีความงามมีทั้งที่นั่งพักหย่อนหย่อนใจและทางเดินตามธรรมชาติซึ่งคุณสามารถเข้าชมได้ในช่วงฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงแต่หลังจากนั้นเมืองทากอสนี้จะถูกฝังใต้หิมะหลังจากนั้นเมื่อเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิหิมะจะเริ่มละลายตัวไปแต่คุณจะยังคงเข้าไปที่นั่นไม่ได้นะเพราะพื้นที่ดังกล่าวมันจะจมอยู่ใต้น้ำแทนซึ่งเหล่านักประดาน้ำก็จะเดินทางเข้ามาสำรวจทำการโลกใต้น้ำแห่งนี้ทั้งสะพานและม้านั่งกลายเป็นที่อยู่ของปลาเทาส์หรือบางคนอาจเห็นดอกแอลไพน์กำลังผลิบานไปด้วยหลังจากนั้นน้ำจะค่อยๆลดระดับลงและเหือดแห้งไปในช่วงฤดูร้อนซึ่งช่วงนี้เราจะสามารถเข้าชมสวนได้อีกครั้งหนึ่ง สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มีพื้นที่อยู่ในบริเวณตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นขอบเขตของระหว่างเมืองเบอร์มิวดาในฟลอริดาและเปอร์โตริโกจากคำให้การของนักบินสหรัฐกล่าวว่าไม่มีอะไรที่รุนแรงเท่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแล้วพวกเขาไม่สามารถให้เหตุผลการหายไปของเครื่องบินในพื้นที่ดังกล่าวได้ในอดีตได้มีเครื่องบินหลายลำที่บินผ่านพื้นที่ดังกล่าวก่อนที่จะหายไปในสายหมอกซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์เดียวกันกับนครแอตแลนติสซึ่งเชื่อว่าแถวนั้นเป็นเขตที่มีพายุมากมายนอกจากนี้ยังเชื่อว่าพื้นที่ดังกล่าวมีความผิดปกติของสนามแม่เหล็กทำให้เข็มทิศใช้การไม่ได้เครื่องบินจึงเสียการควบคุมและออกจากนอกเส้นทางได้ แม่น้ำเดือด แม่น้ำเดือดหรือ Boiling River ลึกเข้าไปในป่าอเมซอนมีแม่น้ำยาวกว่า สิบ เมตรที่สามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตหลายชนิดได้นั่นคือแม่น้ำชนายทิมพิสกามีความร้อนถึง เก้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียสและสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตในน้ำได้ทันทีโดยปกติแล้วการที่อุณหภูมิของน้ำจะสูงได้ขนาดนี้มักจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับภูเขาไฟแต่ภูเขาไฟที่ใกล้ที่สุดกลับอยู่ห่างไปถึง สามร้อย กิโลเมตรสัตว์ที่ตกลงไปในน้ำจะเป็นเหมือนถูกต้มทั้งเป็นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าน่าจะมีรอยแยกบนผิวโลกที่เป็นแหล่งก่อกำเนิดความร้อนนี้อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ ทะเลสาบคาราเช่ ในช่วงสงครามเย็นโซเวียตต้องการที่จะเอาชนะสหรัฐอเมริกาด้วยการเพิ่มจำนวนอาวุธนิวเคลียร์จึงได้มีการสร้างโรงงานขึ้นมากมายหนึ่งในโรงงานสร้างอยู่ทางใต้ของภูเขายูราลในเขตรัสเซียตะวันตกใกล้กับทะเลสาบคาราเช่ในขณะที่กระบวนการผลิตอาวุธยังดำเนินการอยู่ได้มีการปล่อยสารกัมมันตรังสีลงในแหล่งน้ำอย่างมากมายโดยไม่มีการตรวจสอบส่วนในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่ถังทิ้งซากวัตถุเปื้อนรังสีทำให้กัมมันตรังสีเคลื่อนที่ไปไกลกว่า สองหมื่นสามพันสามร้อย ตารางเมตร ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดความแห้งแล้งขึ้น น้ำในทะเลสาบเหือดแห้ง และเกิดฝุ่นเปื้อนกัมมันตรังสีกระจายไปในอากาศกว่า สองพันสามร้อย ตารางเมตร จนวันนี้ได้มีการถมคอนกรีตปิดทั้งทะเลสาบเรียบร้อยแล้ว แต่พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ยังอันตรายอยู่ดี เพียงแค่คุณมาเดินเล่นเพียงหนึ่งชั่วโมง ก็อาจทำให้คุณเสียชีวิตได้เลยทีเดียว The Petrifying Well ในนอร์ทยอร์กเชียร์ของอังกฤษมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแห่งหนึ่งอยู่ที่ริมแม่น้ำ ซึ่งเชื่อว่ามันเป็นสถานที่ที่ถูกสาปโดยปีศาจหรือแม่มด ถ้ำที่อยู่ใกล้เมืองเนเชอร์บอร์ดดูเหมือนบางสิ่งในแนวคิดของ เอช พี Lovecraft แถมยังมีกะโหลกที่ถูกผูกเชือกห้อยอยู่มากมาย แต่สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของน้ำจากถ้ำ เมื่อไหลไปสัมผัสสิ่งใด สิ่งนั้นจะกลายเป็นหินได้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าในน้ำมีปริมาณแร่ธาตุที่สูงมาก ทำให้มันเกิดการตกตะกอนกับสิ่งของ และมองดูเหมือนว่าสิ่งของนั้นจะถูกสาปให้เป็นหิน แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนให้เป็นหินได้รวดเร็วขนาดนี้ ขนาดหินงอกหินย้อย ส่วนใหญ่ยังใช้เวลากว่าร้อยปี แต่สำหรับที่นี่อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ หรือในไม่กี่เดือน ขึ้นอยู่กับขนาดของสิ่งของที่น้ำไหลผ่านนั่นเอง Devil's Kettle ทางตอนเหนือของชายฝั่งทะเลสาบซูพิเรีย ในรัฐมินนิโซตา ในบริเวณของสวนสาธารณะ ซีอาร์แมกนี ซึ่งได้ชื่อมาจากชื่อของนายกเทศมนตรีแห่งเมืองดูลุส ในสวนสาธารณะนี้มีน้ำตกที่มีชื่อเสียงชื่อ Devil's Kettle น้ำตกนี้มีลักษณะที่ค่อนข้างแปลกประหลาดคือ สายน้ำตกที่ตกลงมามีสองสาย หนึ่งตกลงมาไปยังแม่น้ำบลู ส่วนอีกสายตกลงไปในหลุมลึกลับที่ไม่รู้ว่าไปสิ้นสุดที่ใด นักวิทยาศาสตร์จึงได้ทดลองหย่อนลูกปิงปองลงไปในหลุม แต่กลับไม่พบลูกปิงปองที่ปลายทางใดเลย ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าน้ำทั้งหมดไหลไปที่ใด หากให้มนุษย์ลงไปสำรวจก็อาจจะอันตรายมากเกินไป พื้นที่แห่งฟ้าผ่าที่ไม่มีวันจบ หลายๆคนอาจรู้สึกหวาดกลัวต่อพายุฝนฟ้าคะนองที่มาพร้อมกับฟ้าผ่า แน่นอนคงไม่มีใครอยากเข้าใกล้พวกมัน ซึ่งในทางตะวันตกของเวเนซุเอลาเหนือแม่น้ำคาตาทัมโบ มีปรากฏการณ์ฟ้าผ่าเกิดขึ้นในทุกๆคืน ช่วงเวลาตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปจนถึงรุ่งเช้า โดยมันสามารถเกิดขึ้นได้มากกว่า สองร้อยหกสิบ คืนต่อปี ในปี สองพันสิบ เคยมีฟ้าผ่าพาดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนตลอด หก สัปดาห์ โดยที่ไม่มีพายุเกิดขึ้นเลย ทำให้นักวิทยาศาสตร์กลัวว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้อีก ยิ่งถ้ามีพายุฝนมาด้วยแล้ว จะยิ่งทำให้สายฟ้าแรงขึ้นด้วย แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่คาดว่ามีแร่ยูเรเนียมในชั้นหิน ที่อาจดึงดูดพายุฝนฟ้าคะนองและสายฟ้าเหล่านี้ได้ แต่มันก็ยังไม่ใช่ทฤษฎีที่สมเหตุสมผลเท่าไรนัก ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ